เวลาเวลาเราขายอะค่ะสิ่งที่เราจะปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าได้นะคะเราต้อง ถามลูกค้าเลยถามเข้าไปเลยค่ะว่าคุณต้องการซื้อสินค้าเราอะไปดูแลด้านไหนแล้วไม่ใช่แบบ คุณต้องมีวาทศิลป์ ขอโทษนะคะต้องการให้เราอะค่ะต้องการสินค้าเราไปดูแลสุขภาพด้านไหนคะเพราะเราจะได้แนะนำถูกนะคะจะได้แนะนำถูกตัวจะได้แนะนำวิธีการใช้หรืออะไรให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่คุณเป็นหรือให้เหมาะสมกับคุณอะไรแบบนี้ค่ะหรือสองเราจำเป็นต้องพูดเรื่องของมาตรฐานนะคะครูยกตัวอย่างว่าเรามีมาตรฐานอะไรบ้างเรามีอย.ชี้ไปเลยค่ะที่กล่องเรามีอย.มีฮาลาลมี เลขจดแจ้งมี อะไรทุกอย่างชัดเจนมี คือมาตรฐานอะไร ใส่ให้เยอะๆเวลาไลฟ์เวลาพูดเวลานำเสนอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สินค้าที่คุณมี นี่คือสำคัญที่สุด เราต้องมีการแสดงด้วยในการที่เราไลฟ์แสดงการชงแสดงการดื่มแสดงการใช้แสดงการถูแสดงการอะไรก็ตาม ที่เราพอจะแสดงได้ให้เห็นเนื้อให้เห็นมาตรฐานให้เห็นตัวสินค้าให้เห็นวิธีการบอกวิธีใช้ อย่างเงี้ยค่ะสิ่งสำคัญของนักขายคุณต้องรู้ประวัติความเป็นมาของสินค้าเพราะมันคือไฮไลท์ ไฮไลท์ของสินค้าทุกตัวอยู่ตรงนี้ ถ้าวันนี้ครูแค่พูดว่าคุณคะ ครูเป็นเจ้าของชานพเก้าทั้งสองชิ้นนี้ชานพเก้าค่ะมีจุดกำเนิดจากการที่ครูค่ะ ไปผ่าตัดหัวใจแล้วตัดสินใจจะไม่กินยาเคมีเลย ครูไปหาสินค้าค่ะไปหาสินค้าสุขภาพ ครูก็สรรหาอะไรก็ได้ที่มาดูแลชีวิตครูมาดูแลตัวเองและมาดูแลครอบครัว ครูค่ะจึงได้ไปเสิร์ชเจอโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นะคะที่เขาเป็นโรงพยาบาลผลิตสมุนไพรเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูก็เข้าไปศึกษาไปศึกษาแหล่งปลูกไปศึกษาแหล่งผลิตไปไปเลยค่ะนะคะเอาตัวเองเดินทางไป ไปในนามของผู้บริโภคไม่ได้คิดจะผลิตเลยนะคะ ไปเรียนรู้แล้วสองกล่องนี้มี story ว่า สินสมุนไพรในนี้มีเก้าตัวสมุนไพรในนี้มีเก้าตัวในนี้จะมีฤทธิ์ร้อนมากกว่าฤทธิ์เย็นในนี้จะมีฤทธิ์เย็นมากกว่าฤทธิ์ร้อน ทำไมสมุนไพรต้องผสมผสานกันเพราะครูไปศึกษาสมุนไพรตำรับจึงต้องการให้คนนะคะสมมุติวันนี้เรามีเก้าโรคเราไม่ต้องกินโอ้โหเราต้องไปหาของเก้าอย่างมากินมันอาจจะเกินมากเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะทำไงให้คนกินได้ตลอดไปตลอดชีวิตกินได้นานๆอยากกินก็กินอยากเลิกก็เลิกหายแล้วแข็งแรงแล้วดีแล้วก็เลิกกินค่ะไม่เป็นไรร่างกายคุณดีแล้ว balance แล้วคุณเน้นกินน้ำเปล่าพอ เราไม่ได้บอกว่าโอ้ยหวังขายกูตลอดชีวิตถ้าร่างกายคุณแข็งแรงแล้วคุณคิดว่าคุณไม่ต้องการดูแลตัวเองแล้วคุณไม่กินน้ำอัดลมแล้วคุณไม่กินอะไรที่มันเป็นชากาแฟหรือว่าคุณไม่ได้กินอะไรที่มันมีสารพิษแล้วคุณเลิกได้เลย ดูแลตัวเองพอกินน้ำเปล่าน้ำอุ่น นี่คือครูกำลังจะบอกว่าครูไม่จำเป็นจะต้องหาอะไรมากมายอะค่ะเพราะครูกินดูแลสุขภาพอยู่แล้วเมื่อไหร่ที่ภูมิต้านทานมนุษย์ดีน้ำเลือดน้ำเหลืองเราดีอะไรในร่างกายเราดีเราไม่ต้องหาอะไรมาเสริมเยอะแยะมากมายให้ปวดหัวสิ่งเดียวถ้ามันดีอยู่แล้วให้มันดีจะต่อไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอะถ้าเกิดอุ้ยมันต้องป้องกันมันต้องหามาไว้นั่นก็ต้องหามาไว้ค่ะเพราะ ฟ้าทลายโจรไม่ได้กินได้ตลอดไปกินได้แค่เจ็ดวันนะคะแล้วต้องกินให้ถูกด้วยเห็นไหมแล้วครูกำลังจะบอกว่าสองตัวนี้นะคะไม่ได้เริ่มจากการที่ต้องการมาเป็นนักขายแต่เป็นผู้บริโภคค่ะ ครูเป็นผู้บริโภคที่สรรหาของดีๆมากินเองหลังจากได้แล้วก็มาทำสูตรมาคิดสูตรมาเข้ากระบวนการมาเข้ากระบวนการผสมมาเข้าหาผู้รู้มาช่วยเอาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยว่ากินไปแล้วทำยังไงจะให้ร่างกายเราอ่ะมีหยินมีหยางที่ดีมีสมดุลที่ดีน้ำเลือดน้ำเหลืองดีคุณฟังนะปัจจัยที่ทำให้เราป่วยถ้าไม่รวมพวกเชื้อโควิดหรือเชื้อโรคต่างๆเกิดจากน้ำเลือดน้ำเหลืองในร่างกายของเราวันนี้ถ้าวันนี้น้ำเลือดไม่ดีน้ำเหลืองไม่ดีกินแต่ของหวานๆกินแต่ของเค็มๆกินแต่อะไรก็ไม่รู้เพิ่มรสชาติให้อร่อยอร่อยอร่อยกินโน่นนี่นั่นคุณไม่ต้องพูดถึงค่ะน้ำเลือดน้ำเหลืองมันมันถูกผสมมันถูกเอาสิ่งนี้ค่ะกลั่นกรองเข้าไปในเลือดในน้ำเหลืองเป็นก่อนแล้วไปตามแก้ แต่จะดีไหมที่วันนี้ครูอะค่ะอยากจะบอกคุณแค่ว่า ตามหาสมุนไพรที่กินแล้วดูแลร่างกายก็พอเลย คำว่าดูแลร่างกายมันควบไปหมดเลยนะคะดูแลร่างกายมนุษย์จากหัวจรดเท้าเรียกว่าร่างกายค่ะภายนอกภายในเรียกอวัยวะ นะคะแล้ววันนี้คุณจะต้องการอะไรมากกว่าสิ่งนี้ถ้าวันนี้ระบบร่างกายดีอวัยวะดีน้ำเลือดน้ำเหลืองดีภูมิคุ้มกันดี ลดอาการความกลัวลงมาค่ะ